Triumph Street Twin 900 คันนี้รถปี 2018.20 และรถโคตรเลี่ยมเลขไมล์คันนี้นะ 6,000 ไม่ถึง 6,001 อ่ะ ไฟสปอตไลท์ของ Motowolf ปั๊มเบรกล่างให้เป็น Brembo มาแล้วนะ ท่อเป็นท่อแต่งนะ ท่อนุกคู่ 239,000 เท่านั้นนะครับผม สวัสดีครับ พบกับร้านอาร์ม UTCC <laughs> ให้มันเท่ตามสไตล์ผู้ดีอังกฤษเว้ย แต่ว่ามันไม่ใช่ตัวผมไง ผมต้องกระโชกฮะ วันนี้ทางร้านเราจะขอนำเสนอนะสำหรับเจ้า Triumph Street Twin 900 คันนี้รถปี 2018.20 เลยนะ และรถโคตรเลี่ยมไมค์ 6,000 กว่าโล จัดส่งมาบ้างแล้วนิดๆหน่อยๆมาดูกันเลยครับ ของแต่งสภาพรถยังไงเป็นยังไงบ้างนะครับ คันนี้ไมค์ 6,000 โล เริ่มตั้งแต่ข้างบนก่อนเลย มีกระจกปลายแฮนด์นะครับผม ยางเยิงยังลึกอยู่เลยนะครับ ก็เหมือนรถปี 20 เนี่ย เพราะมัน 18.20 มีกันล้ม crash bar ไฟสปอตไลท์ของ Motowolf ท่อเป็นท่อแต่งนะครับ เป็นท่อนุกคู่ ข้างหลังเป็นตะแกรง เสียงนี่ไม่ต้องพูดถึงด้วยเครื่องยนต์ของเขาและด้วยท่อนะ เดี๋ยวมาฟังเสียงสตาร์ทกัน เบาะสวยนะครับ เบาะไม่มีขาดเลย ท้ายเดิมไฟเลี้ยวเดิมนะครับผม รถนี่แทบไม่มีรอยเลยนะครับ ปั๊มเบรกล่างให้เป็น Brembo มาแล้วนะ ส่วนตัวคันเร่งเขาของตัวเขาเลยเป็นคันเร่งไฟฟ้าอยู่แล้ว คันนี้กุญแจ2ดอกด้วยนะครับผม ก็รถไม่มีตำหนิเลยก็ว่าได้นะ มีอยู่หน่อยนึงตรงเนี้ยที่เห็นเนี่ยนิดเดียวเลย เครื่องสวย เครื่องสวยซ้ายขวานะครับผม ก็รถแบบนี้จอดโชว์ก็หล่อแล้วนะ ดูเลขไมล์กันเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้นะ 6,000 ไม่ถึง 6,001 อ่ะ พูดมาเยอะแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตทำการสตาร์ทเลยนะครับ ฟังเสียงกันนะครับ เอาเรื่องเลย มาดูโหมดใกล้ๆกันนะครับผม โหมดปกตินะครับผม เป็นพวกถนนลื่นกับทางดำอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นสวิตช์สปอตไลท์นี่ มาดูระบบไฟต่างๆกันบ้างนะครับผม อันนี้ท็อปไฟนะฮะ ไฟเลี้ยว ชัดเจนอะ แล้วเสียงเดินอย่างเอาเรื่องเลยนะคันนี้ ไฟเบรก ขออนุญาตดับเครื่อง ผมว่ารอบหน้ารีวิวไทอัมต้องแบบว่าใส่สูทให้ดูสุภาพกับเข้ากับตัวรถเขาเลยอะ่ะแล้วรถเขาสุภาพเรียบร้อยเลยอ่ะจัดไปครับสำหรับเจ้า Triumph Street Twin 900 รถปี 18 จด 20 ทะเบียนโอนภาษี 67 คันนี้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะ 9,000 จบทุกขั้นตอนผ่อนเพียง 5,800 กว่าบาท 60 งวดเท่านั้นนะครับผม หรือท่านใดสนใจเป็นเงินสดราคาเงินสดลดไปเลยครับ 239,000 เท่านั้นนะครับผม สงสัยตรงไหนนะ โทรมาสอบถามกันได้นะครับ 0891218309 ผมอาร์มจากร้าน ARM UTCC เนื้อสาย หรือจะมาดูตัวจริงกันได้นะครับ เราอยู่สมุทรสาครพระราม 2 ใกล้กับวัดสามพันท้ายนรสิงห์นะครับ ถ้ามาไม่ดูยังไงปักหมุดมาเลยร้าน ARM UTCC สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ขอรูปเพิ่มคันนี้ ขอรูปรถในร้านคันนี้หน่อยนะครับ ทักไลน์มาเลยไลน์@armutcc มีแอดมินตอบ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ โอ้โหพอบอกมีแอดมินตอบ 24 ชั่วโมง มีคนลองไว้โทรหาผมตอนตี 3ผมก็รับเขาให้ <laughs> ของจริง 24 ชั่วโมงก็ต้อง 24 ชั่วโมง ถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนร้านเล็กๆของเรา รบกวนไลค์แชร์ Subscribe ให้ ARM UTCC ด้วยนะครับ ARM UTCC ร้านเล็กเซอร์วิสใหญ่เช่นเคย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ